ครับก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าการงัดฝาลูกปืนเพื่อนบางคนผมก็กลัวเพื่อนบางคนอาจจะ กังวลว่าเออมันงัดยากไหม อ่าเดี๋ยวกลัวงัดไม่ถูกอะไรอย่างงี้ผมมาทำ ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับผมว่า อ่าการงัดมันงัดแบบไหนนะครับผม แล้วก็เป็นฝาเหล็กนะครับ ก็เราจะใช้ เหล็กแบนนะครับ เหล็กเหล็กแบนนะครับ อ่าเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ค่อยๆงัดออกนะครับ ไม่ยากครับผม ไม่ยากครับเดี๋ยวผมงัดให้ดูเลยครับ แต่เหล็กของผมมันน่าจะหนาไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเสียบไม่ลงเลย อ่านี่ครับ อ่า นะครับ เริ่มเปิดแล้วครับ แล้วก็ไล่แล้วท่านเนี้ย ผมอยากจะทำคลิปแบบ อ่า ไม่ตัดต่อให้กับ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะได้ เห็นกันชัดๆหน้างานครับว่าเป็นยังไง บางทีตัดต่อมาแล้วมันก็ ดูแล้วไปมันก็ยัง ยังค้างคาใจนะฮะ ต้องแบบไม่ตัดต่อกันเลย ครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยครับ แต่ก็คลิปเดียวจบครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปหาเครื่องมือก่อนนะครับ เอามาต่อแล้วครับ นี่ครับ เครื่องมือ เครื่องมือพร้อมช่างพร้อมนะครับ เดี๋ยวเอางานกันต่อนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ช่างไทยเราเก่งอยู่แล้ว นี่ครับ ระวังอย่าให้โดน <laughs> ลูกปืนข้างในนะฮะ นะฮะ ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ดูดีๆครับ ผมได้แล้วฮะ นี่ฮะ นี่ เรียบร้อยครับผม เนี่ยข้างในก็จะมีจาระบีของโรงงานตัวนี้ฮะ เป็นจาระบีพิเศษครับ ไม่ต้องล้างออกก็ได้นะฮะ จาระบีตัวนี้ผมเคยถามดูก็แพงเลยนะฮะ จาระบีที่เขาทามากับลูกปืน อ่าโรงงานนะฮะ ไม่ได้จาระบีทั่วไปครับผม นะฮะ อ่า เสร็จหนึ่งตัว ดูตัวต่อไปครับผม ต่อเลยครับ ไม่ต้องตัดต่อหรอกครับ คลิป ไม่สวยงามแต่ว่าใช้งานได้จริงนะฮะ นี่ครับ คลิปต่อไปเนี่ยงัดกันสดๆเลยฮะ ดูก่อน เหมือนเดิมครับ เอาใช้เล็กๆ เล็กๆ แทงครับก่อน อาจจะดูรกๆหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับอาจจะค่อนข้างที่จะ เนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ ขอโทษครับ งัดออกนอกจอมัน นะ เนี่ย ถ้ามีเหล็กอย่างนี้นี่จะดีมากเลยฮะ ออกแบบไม่เหนื่อยฮะ ผมก็เพิ่งเคยงัดครั้งแรกนะฮะ บาง บาง อ่า รุ่นที่เป็นฝาพลาสติกฮะ ฝาพลาสติกนั้นงัด งัดง่ายเลยครับ ใช้คัตเตอร์ก็ออกแล้วครับ ไม่ต้องออกแรงมากมายฝาพลาสติก แต่ฝาเหล็กก็ออก ออกแรงนิดนึงฮะ เนี่ยงัดไล่ฮะ ไล่ให้ป่องขึ้นแล้วก็งัดเสยแล้วครับ หลุดท่านใดก็ขี้เกียจงัดก็บอกได้ครับ แล้วแต่คนชอบครับว่าจะชอบแบบไหนนะฮะ อ่า นี่ครับ ผมคิดว่าน่าจะหลุดละนะ นี่ครับ นะ อ่า ผมอยากให้เหมือน อ่า สไตล์ลูกปืนติดรถเลยก็คือเปิดฝาสองข้างนะฮะ ผมก็งัดอีกฝา อีก อีกฝาหนึ่ง นะฮะ นี่ครับ อาจจะดูทุลักทุเลหน่อยฮะ ไม่ได้เตรียมตัว อะไรครับ คิดได้ก็ทำเลยครับ นี่ครับ อ่า นี่ฮะ ถ้าเข้าท่านี้ก็ง่ายแล้ว นี่ฮะ ก็งัดเสร็จเรียบร้อยครับ สองอัน นี้ งัดผมจะงัดแค่ข้างเดียว เพื่อที่จะประกบเข้าไปแบบนี้นะ ในตัว สำหรับแคมเดิมนะฮะ ถ้าเป็นแคมแต่งอุด ถอดในตัวรถกำลังอัดลงนะฮะ น้ำมันก็จะวิ่ง เปิดกลับทางก็ได้ครับ น้ำมันก็จะได้วิ่งเต็มนี่นะฮะ แล้วเข้าไปก็ไปเลี้ยงแคมฝั่ง ไอ ดี จะมีรูอยู่นะฮะ เขาก็จะฉีดออก เลี้ยงตัวแคม ตัวแคมก็หมุนแบบ แล้วน้ำมันก็เลี้ยงเข้าฝั่งนี้ครับ ทะลุลงข้างล่างนะฮะ ลักษณะนี้ก็ได้ครับ ถ้าลักษณะไม่ใส่ตัวลดกำลังอัดนะครับ แนวทางผมนะครับ ผิดถูกอย่างใดขออภัยด้วยนะฮะ แต่ถ้าเดิมๆนะครับ มีตัวลดกำลังอัดอยู่ก็เปิดอย่างนี้ครับ น้ำมันก็จะวิ่งวนมาเลี้ยงฝั่งนี้ได้ด้วยฮะ ถ้าเราอุดรูอ่ะ เราก็ให้มันเข้าฝั่งนี้ไปเลย ได้เลี้ยงได้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ